ศัพท์กะเทยวันละคำ เสนอโดย กะเทยสวย .com วันนี้เสนอคำว่า สวยตูม สวยตูมนั้นไม่ได้หมายถึงสวยระเบิดระเบ้อหรือสวยแล้วไปทำนมใหญ่ๆมา คำว่าสวยตูมในศัพท์กระเทยเกย์ตุ๊ดแต๋วนั้นหมายถึง กระเทยที่ไปทำศัลยกรรมมาจนสวยเกินผู้เกินคนงามเกินชะนีและผู้หญิงแท้หลายๆนางนั่นเอง กระเทยที่สวยตู้มนั้นเป็นกระเทยที่มีความสวยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความงามละม้ายคล้ายสาวงามระดับโลกเลยก็ว่าได้ บางนางก็สวยเหมือนไม่ได้ทำอะไรมาเลยแต่จริงๆแล้วนางไปทำมาเยอะมาก ทำให้ผู้ชายทั้งหลายทั้งปวงหลงผิด คิดว่าเป็นชะนีแท้ๆ กระเทยสวยตู้มนั้นมักจะพบตามเวทีประกวดนางงามสาวประเภทสองตามผับตามบาร์งานประจำปีหรืองานประจำจังหวัดแม้แต่ในวัดทั้งในเมืองและบ้านนอกก็ว่าได้ อุปนิสัยของกระเทยเหล่านี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากกระเทยผีต่างๆแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าพวกมันสวย พอลงจากเวทีหลังจากเลิกงานแล้วมันก็ลงไปจิกกินผู้ชายไม่ได้แตกต่างจากกระเทยที่หน้าตาผีๆเลย ตอนต่อไป เสนอคำว่า เหวอ